สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการในระดับประเทศนะครับ เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 10 นะครับ เป็นให้นโยบายที่จะฟื้นฟูพื้นที่ป่าทั่วประเทศ โดยมีนโยบายให้กระทรวงทรัพย์เป็นแม่งานหลัก ซึ่งแต่ละจังหวัดจะต้องมีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 100 ไร่ สำหรับจังหวัดพังงาเราเลือกพื้นที่ป่าชายเลนตรงนี้ ซึ่งลักษณะ ป่าชายเลนผืนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านและก็ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวที่ดี
เป็นความโชคดีของจังหวัดพังงาคือเรามีป่าชายเลนที่มากที่สุดในประเทศ เรามีอยู่270,000 ไร่270,000 ไร่ที่เป็นป่าสมบูรณ์ แล้วก็มี รวมๆแล้ว320,000 กว่าไร่ที่อยู่ในความดูแลของอุทยาน รวมแล้วจังหวัดพังงาเรามี 300,000 กว่าไร่ ซึ่งมากที่สุดในประเทศไทย เพราะงั้นเราเล็งเห็นว่าตรงนี้จะสร้างประโยชน์ ให้ ชุมชน ตรงนี้เป็น ที่ พัก ของสัตว์น้ำวัยอ่อนที่อยู่อาศัย แล้วก็พอถึงหน้ามรสุมหน้าน้ำ อ่าวจะเปิดแล้วปลาที่มันฟักจะลงไปสู่ทะเล และปลาในทะเลก็เข้ามา ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่ต่างจากที่อื่น เพราะงั้นเราเห็นว่ามันมีความสำคัญในระบบนิเวศค่อนข้างสูง ก็เลย เลือกมาตรงนี้ ซึ่งระบบนิเวศของเรายังอุดมสมบูรณ์แล้วพอจริงๆแล้ว พื้นที่ของสิ่งแวดล้อมเขาฟื้นฟูได้เอง แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพราะงั้นเราเร่งให้มันฟื้นฟูสมบูรณ์ขึ้นมาเพื่อจะให้ทันสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง และท้ายที่สุด ผลประโยชน์ก็จะเกิดกับชุมชนรอบฝั่งให้ชุมชนให้ ฐานประกอบการโรงแรมนักท่องเที่ยวก็ได้มีส่วนร่วมในการปลูกในการดูแลในการรักษา
ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงมหาดไทย หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เดินหน้าโครงการปลูกป่าพร้อมกันทั่วประเทศในชื่อ โครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อรณรงค์ให้การปลูกป่าครอบคลุมถึงป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป่าพรุ รวมถึงที่ดินของรัฐประเภทอื่นๆ ได้สร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สังคมและเศรษฐกิจ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนที่อยู่อาศัย และที่ทำกินในพื้นที่ป่าและพื้นที่รอบเขตป่า ให้สามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าพร้อมกันทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ ณ อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสี อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งโครงการครั้งนี้ได้วางเป้าหมายรวมกันทั่วประเทศจำนวนไม่ต่ำกว่า 2.68 ล้านไร่ใน 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานคร ภายในปี พ.ศ. 2563 ถึง 2570